เหมือนเราตอบบ่อย มันก็เลยต้องเขาเรียกว่าหาสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่ได้บอกมา
อืม
ขอนึกก่อนนะ
อยากฟัง
เสียงใครครับตะกี้
ค่อยๆคิดไม่รีบไม่รีบค่อยๆคิดคิดได้อืมเดี๋ยวพี่แปลไปแล้วกันนะระหว่างที่คิดนะครับ
เออเออเออ
ครับ 那มิว说到呢，就是这一次呢，其实他说很多次都跟大家分享过了他们两人的这个感受，但是今天呢，他想找一些就是从从来没说过的东西给大家分享，给大家听一下。So Mew said that um, normally they he used to say his feelings for both of them, but then today he would like to say something special. ครับเชิญเลยครับ
คิดออกไหมครับ
คิดอยู่ครับ
คิดอยู่ค่อยๆคิดนะครับ
อืม
มองตาคิดก็ได้นะครับ
เราเคยขอบคุณกันแล้ว
อืม
ขอโทษก็เคยแล้วแล้วมันเหลืออะไรครับ
他说曾经感谢了，也曾经抱歉了，那还有什么呢？
ต้องการเพลงคลอไหม
อ่าเพลงสักนิดนึง
<laughs> ต้องเอา
สร้าง
ไหม
มีเพลงด้วยครับ
บรรยากาศหน่อยสร้างบรรยากาศหน่อย
บรรยากาศโรแมนติกนิดนึง
โอ้โห
เออบิวบิวบิวขอขอแสงแบบสลัวสลัวนิดนึงแสงแบบบิวบิวบิวหน่อยครับ
โรแมนติก
เออโรแมนติกหน่อยครับเหมือนอยู่กันสองคนอะอยู่กันสองคนเราไม่อยู่
เหมือนไม่มีใคร
เราเป็นอากาศ
ไม่มีใครอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่กล้องถือไว้เต็มทุกมือเลย
<laughs>
อ่า
เอองั้นเหมือนจะเข้าเพลงกาละครั้งหนึ่งเลยตอนนี้ <laughs> ก็อืมเอาเป็นเรื่องในอนาคตแล้วกันครับผมเราอะอาจจะเคยพูดไปแล้วเรื่องในอนาคตว่าเดี๋ยวเราทั้งสองคนก็อามีงานคู่ต่อกันด้วยแหละแล้วก็จะมีงานเดี่ยวของแต่ละคนด้วยก็อยากอยากจะบอกว่าถ้าถ้าถึงตอนนั้นเขาเรียกว่าเราต้องไปทำงานของตัวเองแล้วพี่ไม่ได้อยู่ด้วยอะก็อยากจะให้ดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะมีคนที่ดูแลเราแบบนี้หรือเปล่าแต่ก็อยากให้สู้
จบแล้วเหรอครับ
ๆครับผมครับผม
<laughs> ของผมเหรอก็คงคล้ายๆกันเพราะว่าอย่างที่พี่มิวบอกเหมือนกับว่าในอนาคตอ่ะเราก็พี่มิวก็มีทางของพี่มิวผมก็มีทางของผมเหมือนกันเราอาจจะไม่ค่อยได้ร่วมงานกันมากเท่าไหร่หลังจากนี้ก็ขอให้พี่มิวประสบความสำเร็จแล้วก็ กำลังซึ้งแป๊บนึงกำลังซึ้ง ขอให้ พี่มิวมีความสุขกับทุกๆเรื่องที่พี่มิวตัดสินใจทำแล้วก็
ครับ
ผมก็จะรอเฝ้ารอดูพี่มิวอยู่ตลอดครับผม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิวกลัฟฮะ
ขอบคุณนะครับผม
掌声鼓励给他们ครับ
แปลหน่อยแปลหน่อย
แปลหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ พยายามจำนะครับ คือเป็นช่วงที่แบบซึ้งมากๆเนาะ啊，那说到呢，刚才呢，Mew
พยายามจะ
有说到，就是说到我们的将来，就是他们两人的将来。他说主要是将来呢，他不知道他们两人将会是度过怎么样的日子，因为主要是各各自会去做各自的工作。但是呢，他说他会一直的希望就是弟弟呢有人就是照顾好，那也不知道有没有就是有一点担心，不知道有没有人照顾弟弟。看来他很他非常就是很关心弟弟嘛，那希望就是有人照顾好弟弟这样子。那啊，希望有更多的机会一起合作工作这样子。好，那啊呃，as for you, all of you who just listen to the romantic part of it, just now Mew said that um about his future, his future with his partner, okay? I just mentioned partner. So his future with partner, he said maybe they don't have um, a lot of chance to work together, but then he hoped that um, there's someone who can take care, take good care of his partner as well wherever he go. So I seem seems like he's very concerned about his partner, right? Okay นะครับ แล้วก็เอ่อพูดถึงว่าหวังว่าจะมีคนดูแลด้วยใช่ไหมฮะ ผมว่าไม่มีใครดูแลดีเท่ากับพี่มิวแล้วล่ะครับ พูดถึงเนาะใช่ ขออนุญาตเติมตรงนี้เข้าไปนิดนึงแล้วกันนะครับผม อันนี้คือแปลเพิ่มนิดนึงนะครับครับ ก็ขอขอโทษด้วยนะครับผมที่เพิ่มเติมนะครับ
ได้เลยสบายสบายมาก
เอา ครับ ครับ
จบยังจบยัง
ตอนนี้ขออนุญาตแปลของกัฟบ้างครับ
โอเค
โอเคครับ
เมื่อกี้ของนิวมิวไปแล้วครับ那呃说到呢， Gulf 刚才有说到，就是呃将来呢，虽然就是可能没有太多的机会一起工作跟 P M U，但是他希望 P M U 就是心想事成，所有想做的事情都可以成功。之后他会一直在默默的支持 P M U 这样子。好，嗯、um,，just now, me, uh, Gulf said that uh, he hoped that um, everything that Mew wishes to do, everything on his dream, on his to-do list, wish that his um, his best success, successful in everything he wanted to do, and then he will be uh, supportive. He will be beside him all the while giving him support. Okay, thank you. 谢谢。
ขอเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่านี่คือความประทับใจที่ทั้งสองคนมีให้ซึ่งกันและกันในครั้งนี้นะฮะเป็น
ครับผม
part ที่เรียกว่าซาบซึ้งมีน้ำตากันไป
ครับผม
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะอะไรนะจ๊ะ
ใช่
ร้องไห้ต้องการอะไรอีก ทิชชู่ ใช่ไหม หรืออยากได้แขนใครสักคนซับน้ำตาไหม เอาของพี่ไหม
<laughs> ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอา
ครับ
โอเค ขอบคุณฮะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะ
掌声鼓励， Big round of applause for them. 谢谢。มีอะไรอีกจะฝากไหม มีอะไรจะบอกอีกไหมสักนิดนึงไหม มีอีกไหม
ให้ให้โอ้ยเสียงให้ให้บอกใครครับผม
ได้หมดครับ
อืม เอา ก็ อ่า เขาเรียกเรียกว่ายังไงดีเราสองคนน่ะพอรู้อยู่แล้วว่าในอนาคตแต่ละคนจะต้องไปทำอะไรครับผม
ครับ
ซึ่งในอ่ะทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างแต่เรารู้เรารู้ว่าในอนาคตเนี่ยอีกคนหนึ่งจะไปทำอะไรแล้วส่วนตัวเราต้องทำอะไร มันเป็นเขาเรียกว่าเส้นทางของแต่ละคนที่ถนัด
อืม
ครับผมแล้วก็ผมคิดว่ามันมันเป็นเส้นทางที่แต่ละคนจะมีความสุขด้วยในเส้นทางนั้น ก็ นั่นแหละถ้าสมมุติว่า ต้องการกำลังใจหรือว่า ต้องการที่ปรึกษาอะไรเงี้ยครับพี่พร้อมจะอยู่ข้างๆนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
没有说到呢，就是将来的路，大家也不知道会是怎么样。但是如果啊、弟弟遇到什么任何的问题呢，啊、哥哥一直都在。So Mew said that um, no matter how our future is going to be, if you happen to come across any problems, anything that you are stressed of, you can always come to me. So sweet. ขอบคุณครับ
ครับ
นี่น้ำตากำลังจะหยุดไหล อีทีนี้หนักกว่าเดิม เออ
ใช่
เอาล่ะ
คืออยากให้พวกเขาอยู่นานๆเนาะที่จริง
จริง ๆนะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยตรงนี้นะเขาบอกกระชับแล้วก็ไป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 แล้วเพราะเรายังมีโชว์ต่อนะฮะแต่บอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลที่รอมาก็รอแค่
ครับ ครับ
part นี้แหละ
ครับ
ใช่ป่ะ
อยากให้เขาอยู่นานๆจังเลยเนาะ
เออ
ครับ
เอาล่ะ ไม่เป็นไรฮะความสนุกยังอยู่ต่ออย่างแน่นอนนะฮะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมิวมาก เดี๋ยวกลัฟจะอยู่กับเราอีกแป๊บหนึ่ง
ครับ เปล่าครับ คนละคนนะครับ
ฮะ
ใช่
ผิดเหรอ
ผิดครับผม
ต้องขอบคุณกราฟ
ใช่ครับ
เพราะเวทีนี้เป็นของมิว
ครับ
ถูกต้องครับผมพี่นุ้ยครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ซึ้งกันไปครับ
ถูกแล้วเขาต้องไปพักแป๊บหนึ่งแต่เสียงกูไม่มีแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ
ฮะ ขอบคุณมิวฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ